ความเดิมตอนที่แล้ว
จาก EP ที่แล้วที่เป็นไก่อบชาโคไป เรามาขอแก้ตัวใหม่
และสวัสดีฮะวันนี้เราอยู่กับเชฟตูนนะครับ วันนี้เชฟตูน จะทำการหมักไก่ฮะตอนนี้กำลังตำเครื่องนะครับ วันนี้เชฟตูนจะเป็น คนหมักคนทำน้ำจิ้มฮะแต่ว่าคนคุมเพลิงจะไม่ใช่เชฟตูนนะครับ เชฟตูนจะทำแค่ การหมักไก่ แล้วก็การทำน้ำจิ้มนะครับ ตอนนี้ เรามาทำการหมักไก่กันเลย ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องที่จะหมักไก่นะครับ เตรียมตะไคร้ใบมะกรูด ถ้าจะให้ดีก็ต้อง เครื่องถึงๆนะครับ มันจะออกมาอร่อยแล้วก็หอม ตอนนี้ตำเข้าไปครับ เรามาเตรียมไก่กัน ทำการบั้งไก่ฮะเพื่อจะให้เครื่อง มันเข้าถึงเนื้อไก่ ตอนนี้กำลังทำการ ปรุงนะครับปรุงเพื่อให้มันมีความหอม แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าใส่อะไรลงไปบ้าง แล้วแต่อารมณ์ฮะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ยีๆเข้าไปฮะ ให้มันเข้าเนื้อของไก่แล้วก็ยัดเข้าไปฮะ เพื่อความถึงพริกถึงขิงฮะ ต่อให้ไม่มีพริกไม่มีขิงก็ตามนะครับ ไปกันเลยฮะจังหวะนี้ ยัดเข้าไปฮะ โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะมาเตรียมการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับไก่ฮะ พริกกระเทียม รากผักชีนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไปฮะ เพื่อจะไม่ทำให้ พริกกับกระเทียมกระเด็นขึ้นมาฮะแต่ก็ยังกระเด็นอยู่ดีจัดไว้ฮะตามให้ละเอียดฮะตามไปเรื่อยๆครับน้ำปลาลงไปแล้วครับ น้ำปลาตามด้วยมะนาวครับ มะนาวลงไปบีบเข้าไปครับ เอาครับเอาไว้ครับ น่าจะเค็มนิดหน่อยฮะเอาละครับ แล้วก็คนๆด้วยก็ชิมอ้าวยกโป้ฮะเยี่ยมฮะ
โอ้โหโคตรแสบเลย
แล้วก็ไปกันต่ออ๋อหน้าตาสีสันสดสวยครับ แล้วก็มาสุบไก่ฮะ เอาละครับ สุบเข้าไป แล้วก็เอาเครื่องนะฮะใส่เข้าไปเทราดลงไปเลยครับไม่สะใจ อาหารเยอะแยะครับแต่ว่ามาเน้นที่ไก่อบฟางฮะ แล้วก็มาทำการ ขุดฮะ ขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมตามมุมนี่ฮะไก่ ก็จะเอาลงไปฮะนี่คือการขุดหลุมให้ มันเข้ากับร่องของถ้วยนะฮะ ให้มุมเข้าองศาได้ฮะ แล้วก็ยีเข้าไปฮะ ยัดให้มันแน่นๆนะไม่มีการล้ม ขุดขุดขุดเข้าไปฮะ เอาแล้วครับ มาทำการปิดฮะ ปี๊บฮะ ปิดเข้าไปเอาครับ เรียบร้อยฮะ อัดเข้าไป แล้วก็ทำการกลบฮะ กลบเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไป ด้านในได้ฮะ ให้เป็นสุญญากาศ เพื่อการอบที่ดีฮะ ก็ต้องอัดให้แน่นๆฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปฮะ เตรียมฟางฮะ ใส่ทีละเต็มๆฮะ แต่ว่าไม่ต้องหนามากฮะ วันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญมา หลังจากที่ EP ที่แล้ว ไม่เกรียม เป็นไก่ชาโคฮะ
ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการกระจายฟางนะฮะ กระจายฟางเพื่อให้มันติดได้ง่ายและไม่เกาะตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ตอนนี้จะทำการจูดฮะ เขี่ยเขี่ยนิดๆไป เอาละครับ จูดไปฮะ จูดไปทางด้านที่สอง แล้วก็จูดไปอีกหนึ่งทีฮะ เอาแค่3ครั้งพอ 3ด้านนะครับ อ๋อมีเด็กกระโปรงฮะเดินผ่านนิดหน่อย เอาละครับไฟเริ่มติดแล้วลุกไหม้ฮะ ตอนนี้จะทำการ เร่งสปีดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เสียเวลา ไฟลุกไหม้ไปแล้วก็มีทำการเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โห เดินผ่านกันวุ่นนะช่วงนี้ ไฟก็จะเริ่ม ค่อยไหม้ไปไหม้ไปตอนนี้จะใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะฮะแต่เราจะเร่งสปีดให้เพื่อ เป็นการไม่เสียนาฬิกาฮะก็ยังจะเล่นอีกนะครับ แล้วก็ผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยก็ไม่มีอะไรจะพูดนะก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ คือรอบนี้เราจะ ให้ดูว่า ทำเต็มๆทำอย่างไรนะครับ เราจะปล่อยให้มันหม จนแบบ ไฟ หมดจริงๆฮะ แล้วก็มาต่อกันที่ เฟืองที่สองฮะ ยีออกครับ อย่างกับหิมะตกฮะ โอ้โห ไม่ใช่หิมะนะครับตัวนี้เป็น ฝุ่นล้วนๆเลยครับ ใส่เฟืองเข้าไป เหมือนเดิมฮะอ๋อมีเต้นเล็กน้อยฮะ ยังไม่สะใจเอาอีกที มีรถแข่งซะด้วยฮะ ยังไม่พอฮะเอาต่ออีก คนจะไม่ดูไก่อบฟางกันเลยทีเดียวเชียว ก็ใส่เฟืองเข้าไปฮะ เขี่ยเขี่ยนิดหน่อย เขี่ยเข้าไปอีกฮะเขี่ยเข้าไป แล้วก็ทำการจุดนะรอบนี้จะจุดจากด้านบนลงล่างฮะจะไม่จุดด้านล่างเลยคือจะจุดจากด้านบนอย่างเดียว มารอบแรกไม่ติดฮะจุดใหม่ฮะจุดใหม่ ก็มีการเดินมาแล้วก็ยิ้มให้กล้องฮะเยี่ยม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 ครับโอ้โห แล้วก็มีมานั่งอีกคนฮะ แล้วก็พูดกันอะไรก็ไม่รู้เรื่องฮะแล้วก็เดินหนีไป ไฟก็ลุกไหม้จากด้านบนนะครับ แล้วก็มาทำการเร่งสปีดกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แต่รอบนี้จะไหม้เร็วหน่อยคือเฟืองไม่หนามากฮะ แล้วก็เขี่ยเขี่ย แล้วก็เขี่ยนิดหน่อยเขี่ยเข้าไปฮะ รู้สึกว่ารอบนี้จะไวขึ้นนะครับ เพราะว่าเร่งสปีดเท่ากันฮะ ก็ดูกันไปฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะ เหล่านี้เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกครับผม แล้วก็ดับไฟฮะ เป่ากันอีกที เอาแล้วก็เอาเฟืองมาใหม่ฮะแกบอกยังไม่สะใจ ขอจัดอีกสักเฟืองจะเป็นไรไป ครับแล้วก็ยีใส่ครับ ใส่เข้าไปฮะ บอกเลยว่าวันนี้แกบอกว่าจะมา ทำให้ไก่อบฟางสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แกมาขอแก้มือให้ฮะ แล้วก็ทำการ จุดอีกเช่นเคยฮะ รอบนี้จะจุดจากด้านล่างฮะแล้วก็จุดทุกมุมเลยครับ เหมือนเดิมครับสามหนุ่มสามมุมฮะไม่ใช่ฮะจุดสามมุมเหมือนเช่นเคยฮะ แล้วก็ทำการลุกไหม้ฮะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยเข้าไปฮะเอาแล้วครับ แล้วก็เขี่ยออกครับเดี๋ยวมันลามฮะ แล้วก็มาถ่ายรูปฮะโอ้โห แค่นี้ก็ไปแล้ว นึกว่าจะมาดู ที่แท้มาถ่ายรูปเอาแล้วก็ทำการเขี่ยครับ เอาไฟลุกไหม้ขึ้นอีกที แกบอกว่ารอบนี้น่าจะได้นะครับ เป็นเฟืองที่3 แกบอกว่าไปนาแป๊บหนึ่งเด้อว่าซั่น ไปฮะไป เดี๋ยวผมดูให้ฮะ รอบนี้ก็จะรอจนมันห่มแล้วก็จะทำการเปิดเลยฮะ ส่องไฟมาดูนิดหน่อยว่ามันดับหมดหรือยัง ก็ยังฮะ ยังห่มอยู่ EP นี้ก็จะเป็นการเว้าไทยปนลาวเนี่ยจักหน่อยนะฮะ ไปเรื่อยฮะ รู้สึกว่ามันจะห่มแล้วนะฮะ แต่คนคุมไฟก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะ เราเร่งสปีดกันสุดยอดเลยฮะตอนนี้ มาแล้วครับ เขี่ยเขี่ยออกมา เอาแล้วฮะ ฝุ่นเต็มแล้วฮะ มาลุ้นนะว่ารอบนี้จะเป็นที่น่าพอใจ จะสุกพอดีหรือไม่เกรียมฮะ จะเป็นแบบ EP ที่แล้วหรือไม่นะครับ มาทำการขุดดินที่เราฝังกลบด้านข้างออกก่อนนะฮะ เป็นไปได้คือต้องให้มันสะอาดนะครับ เป่าออกเลยฮะ จังหวะนี้ เขี่ยเข้าไปฮะ โอ้ ร้อน ร้อนฮะ ร้อน เอาละครับ ใช้ผ้าชุบน้ำครับ มาจับปี๊บนะครับ เอาละครับ มาดูกัน จะรอดหรือจะร่วงฮะ เอาแล้วฮะ ขาดำ โอ้โห ได้อยู่นะฮะ อาจจะมีติดดำนิดๆหน่อยๆฮะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ฮะ ก็จะดีกว่า EP ที่แล้วเยอะเลยนะครับ ดูดี น่าอร่อยมากครับ โอ้โห ได้การครับรอบนี้ น้ำหยดติ๊งๆครับ บอกเลยว่าสุดฮะ โอ้โห ได้เกิดครับรอบนี้ครับ ได้เกิดครับ จะสโลว์อีกนานไหมครับเนี่ย เอาครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เกือบไหม้ฮะ อีกนิดเดียว ถ้าต่ออีกเฟืองหนึ่งก็น่าจะไม่เหลือฮะ เอาละครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมครับ จังหวะนี้ ฮะ ทำการยกไปฮะ ฝนก็ตกโปรยปรายฮะ เอาละครับ ถอดแล้วก็วางลงฮะ แล้วก็มาทำการชิมฮะฟังเสียงสดๆกันครับ
แล้วก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้ สวัสดีครับ